สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับยายวันพาส่องเลขอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่วันที่ สามเนาะค่ะเนาะวันที่สามหลังจากที่เลขออกไปแล้วเนาะค่ะ ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆที่ถูกนำเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เลขที่ยายวันลงให้ก็ถือหลาย หลายเจ้าอยู่เลยค่ะพี่น้องค่ะ ไปขอ แม่ตะเคียนอยู่ วัดสว่างอารมณ์ในหนึ่งสองเก้า แล้วก็ไปล่วงไหอยู่ปู่ศรีสุโธยาศรีปทุมมาก็ได้ หก เก้าสองเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ยี่วันซื้อตาเก้าสองพี่น้องค่ะสองเก้าบ่ซื้อเน้นโตเดียวลางโตเดียวเก้าสองเลยค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยไปตาประกอบซับหน้าผากเจ้าของอีดีค่ะพี่น้องค่ะ แก่โตใหม่ค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าบอก แต่ว่าโตมากก็ไปมาเก้าสี่สี่เก้าค่ะพี่น้องค่ะก็เลย ไปกลับเอาโตอือเก้าสี่โตเก้าสองกันประกลับ ขอแก้ตัวใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้ เอาเลขวิ่งมาให้แล้วค่ะงวดที่แล้วยายวันเฮ็ด เลขวิ่งให้ได้เจ็ดตัวเดียวเนาะค่ะพี่น้องเนาะเขาหนึ่งเจ็ดนะคะเขาเจ็ดเลขวิ่ง สำหรับงวดนี้ก็ เฮ็ดแล้วแล้วค่ะพี่น้องค่ะเลขวิ่งเนาะค่ะสำหรับ คนมักวิ่งก็มาเอาไปวิ่งค่ะพี่น้องค่ะ วิ่งสองกับสามนะคะพี่น้องค่ะอันนี้เป็นเลขวิ่งค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นสูตรคำนวณ สูตรคำนวณก็บอกไปแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะบอก อ่าคลิปงวดที่แล้วที่ได้วิ่งเจ็ดนะเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็บอกวิธีคิดแล้ว หาผู้ใดขี้ข้านคิดเนาะค่ะเนาะ นี่เด้อค่ะสองกับสามเด้อค่ะ วันนี้ได้วิ่งสองโตค่ะมันบ่ชนงวดที่แล้วมันชนกันได้เจ็ดตัวเดียวเนาะค่ะแต่สำหรับงวดนี้ได้สองกับสาม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะพี่น้องค่ะ เอาไป จับเบิ่งค่ะ ถ้าเราได้โตวิ่งมาแล้วเราก็ไปเพื่อมีท่านอื่นเพิ่นได้วิ่งแม่นมาถ้ามันคนละโตก็จับคู่กันเลยค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วไปจับกับใส่เจ็ดเก้าเนาะค่ะของไอแอดหนุ่มเพิ่นให้วิ่งเก้าเนาะงวดที่แล้ว ยายวันได้วิ่งเจ็ดเพิ่นไปจับใส่เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เก้าของแอดหนุ่มเพิ่นแล่นลงล่างบ่บ่อยู่บน ได้สองกับสามเนาะค่ะ แล้วก็ยายวันมีอีกสูตรหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ สูตรนี้ไปเจอใน TikTok มาก็เลยมาแกะแกะแกะสูตรค่ะพี่น้องค่ะ เลขที่ได้ เดี๋ยวสิเขียนให้สีแดงๆเนาะค่ะเป็นตัวใหญ่ๆ ตัวนี้น้อยใส่ปากกาตัวอันนี้สิ แนมบ่เห็นค่ะ สำหรับได้ศูนย์หนึ่ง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 สองแล้วก็ศูนย์สองค่ะพี่น้อง เอ่อ เลขเจ้านี่เขางวดที่แล้วเขาหนึ่งเจ็ดค่ะกะว่าหนึ่งเจ็ดนี่มันเลขมันออกแล้วเนาะค่ะ ก็เลยบ่สนใจ มันเขาเดินดีก็เลยแกะสูตรมา ให้พี่น้องเบิ่งได้สี่เลขสี่ตัวค่ะพี่น้องค่ะ กลับไปเขามาเขากับเลขยายวันค่ะพี่น้องค่ะเลขยายวันวิ่งสองเนาะค่ะ วิ่งสองเฮาก็จับเลยจ้ะพี่น้องจ้า ศูนย์สองกับหนึ่งสอง เน้นไว้ตัวนี้ค่ะเน้นศูนย์สองกับหนึ่งสองไว้เนาะค่ะ เอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะเพื่อลอตเตอรี่วางแผงเฮาก็ไป หาซื้อไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ มืดบ่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะสูตร ได้ศูนย์สองหนึ่งสองแล้วก็ศูนย์หนึ่งกับหนึ่งหนึ่งค่ะพี่น้อง เอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สูตรทุกสูตร หวยทุกหวยมีหลุดมีเข้ามีออก อันใดมันเข้าดีเดินดีก็นำมาฝากมาตอนมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้เอาสูตรบนให้เบิ่งก่อนค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่น ถ้ามีโอกาสคลิปหน้าสิ ลง สูตรล่างให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็ เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งเพจเอ่อ อังฤาษีเนาะค่ะว่าเพิ่นลงตัวเลขใหม่แล้วยังมื้ออื่นก็สิได้ไป เอาตัวเลขให้พี่น้องเบิ่ง แต่ว่าวัดสว่างอารมณ์น่ะเพิ่นเปิด อยู่ตลอดล่ะค่ะพี่น้องค่ะเปิดตลอด จันทร์ถึงศุกร์แต่ว่า มันหวยเพิ่งออกเนาะค่ะย้านเพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดตัวเลขใหม่อ่างน้ำมนต์ก็เข้าเด้ค่ะอ่างน้ำมนต์ตาทองอยู่ไล่ เก้าสองเจ็ด ก็เข้าเก้าสองแต่แล้วแต่คน เบิ่งว่าตีสิตีเป็นเลขใดตัวใดเนาะค่ะ ยายวันก็ตีเป็นเก้าสี่เลขจะตีใส่โกเจ้าของ แล้วก็ตีใส่เก้าสองบ่ตีใส่สองเก้าดีค่ะ <laughs> ตัวเลขมันเป็นเก้าสองเนาะก็เลยมักเก้าสอง แย่มาก นี่ค่ะงวดที่ อันนี้เป็นงวดที่ที่ให้ไปงวดที่แล้วเนาะค่ะ วันนี้ยังบ่ได้ฟันธงนะคะเลข เลขล่างนี่แต่ว่าเก่ามาก งวดที่แล้วเขาเก่าเนาะค่ะ เดี๋ยวงวดนี้ให้ไปคำนวณอีกจักหน่อยก่อนหาตัว ดับมาไปหาไอ้แอดทันได้ที่เพิ่นดับแม่นๆเนาะค่ะ ก็สิเอามาตัดตัดออก อย่าลืมนะคะพี่น้องเด้อ เลขสี่หางเอามา ให้เบิ่งก่อนค่ะ อันนี้เป็นเลขวิ่งบวิ่งบนสองกับสาม มาบางที่ก็ลอยลงล่างได้ค่ะพี่น้องค่ะเลขสำหรับเลขวิ่งเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็น สูตรสองตัวบนสี่หาง เอาไว้พี่น้องพิจารณาเบิ่งค่ะ เบิ่งตัวเลขแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ยายวันพาส่องเลขนำเลยเด้อค่ะมืดบ่ค่ะพี่น้องค่ะ จะเป็นมืดๆเนาะ เตียงอันนี้ค่าค่ะ วันนี้มา อยู่มุมเก่ามุมเดิมคือ ข้างคุ้มค่า แล้วก็กระถาง อ่า ใบกะเพราคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะกะเพราสะระแหน่ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ยายวันพาส่องเลขนำด้วยค่ะ ขอให้เลขที่ให้ในมื้อนี้มัน เข้าเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมนะคะเลขวิ่งยายวันมันเข้านะคะ ก็เลยมาจับหนึ่งศูนย์สองกับหนึ่งสองนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าเลขมันเข้าก็ดีใจค่ะถ้าเลขมันบ่เข้าก็เสียใจเนาะค่ะเป็นธรรมดา คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องค่ะมีซ้ำนี้แหล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวถ้าเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะถ้าเฮ็ด เลข อ่าสองตัวใดก็สิเอามาฝากค่ะ เลขพม่าแต่เอามาฝากก็บ่เข้า สามงวดแล้ว ก็ บ่ฮู้ว่าเลขตัวใดมันสิเข้าแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ขอให้เลขที่คำนวณได้ในชุดนี้ในมื้อนี้มันเข้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องก็สิได้มีเงินใช้มีเงินสอย สู้กับโควิดแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สิไปวัดไปว่าก็ย้านอยู่เด้ค่ะย้านโควิด อยากสิจั่งใดเนาะ ก็อยากไปหาตัวเลขหาแนวทางมาฝากเพื่อนๆฝากพี่ๆน้องๆค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นำด้วยเด้อค่ะสา ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ